คาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เปิดโลก เสียงสวดโดย บุญรวย ชาแนล สำหรับท่านใดที่กำลังท้อแท้ หมดกำลังใจ มีแต่อุปสรรคปัญหาถาโถม หรืออยากเติมพลังใจในการดำเนินชีวิต ขอให้ท่านได้ลองฟัง หรือสวดภาวนาตามคลิปนี้ จากนี้ ขอให้ท่านวางใจให้สงบ จะฟังหรือสวด หรืออ่านไปพร้อมๆกันก็ได้ตามที่ท่านสะดวก ในเวลาต่อจากนี้ ขอให้ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ ระลึกถึงพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้ง ข้าพเจ้า ขอน้อมนำกระแสพลังของพระรัตนตรัยมาสู่จิตใจ ขอพลังอำนาจแห่งพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พลังอำนาจแห่งพระรัตนตรัย ได้โปรดช่วยเปิดทาง นำทาง ช่วยเปิดทางสว่าง ทางออก ให้เกิดขึ้นในชีวิตของข้าพเจ้า ด้วยเทอญ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธัง อาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมัง อาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆัง อาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยะทาพุทธโมนะ นะมะพะทะ พุทธังธัมมังสังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี ญาณบารมี ทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลาย มาสู่ตัวข้าพเจ้า ณ การบัดนี้ เปิดโลก เปิดจิต เปิดธรรม เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะ พระพุทธัง อาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมัง อาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆัง อาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยะทาพุทโมนะ นะมะพะทะ พุทธังธัมมังสังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี ญาณบารมี ทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลาย มาสู่ตัวข้าพเจ้า ณ การบัดนี้ เปิดโลก เปิดจิต เปิดธรรม เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะ พระพุทธัง อาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมัง อาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆัง อาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยะทาพุทโมนะ นะมะพะทะ พุทธังธัมมังสังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี ญาณบารมี ทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลาย มาสู่ตัวข้าพเจ้า ณ การบัดนี้ เปิดโลก เปิดจิต เปิดธรรม เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ